คุณผู้ชมครับ CMFC TV The Tiger Time เทปนี้ต้องบอกว่าพิเศษเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วนักเตะคนที่ผมจะเชิญมาออกรายการคนนี้เนี่ยผมวางไว้เขาน่าจะเป็นคนท้ายๆเลยนะฮะคือให้น้องๆออกก่อนนะฮะ นี่ถือเป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจของแฟนบอลเลยนะครับเขาเคยอยู่กับพยัคฆ์ล้านนามาก่อน และเป็นหนึ่งในขุนพลเลื่อนชั้นชุดประวัติศาสตร์ สองพันสิบแปด เกริ่นมาขนาดนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าเขาคือใครข้างๆผมวันนี้ฮะไม่ใช่ใครที่ไหนกัปตันเอ็กซ์ สุวรรณภัทร์ กิ่งแก้
สวัสดีครับ
วนี่ครับ ขอต้อนรับกลับสู่สู่บ้าน
ครับ
พูดอย่างนี้ได้นะ
ได้
นี่น่าจะเป็น ฤดูกาลที่สี่ ของเอ็กซ์กับ CMFC
ใช่ครับใช่ครับฤดูกาลที่สี่
เป็นไงบ้างกลับมาครั้งนี้อะความรู้สึกแรกตอนตอนที่บอร์ดบริหาร CMFC ติดต่อไปเนี่ยบอกอยากให้กลับมาช่วยเนี่ย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ครับ ที่ให้โอกาสได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ <laughs> ดีตื่นเต้นตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานด้วยซ้ำตั้งแต่รู้ว่าที่จะได้
อ่า ขนาดพูดตอนนี้น้ำตายังคลอเลยนะ
ตั้งแต่รู้ว่าที่จะได้กลับมาที่นี่ด้วยซ้ำครับ
อืมนะ จากก่อนหน้านี้ครับเอกออกไปเมื่อ สองพันสิบเก้า นะฮะปีที่เราตกชั้นในไทยลีกก็ไปผจญภัยเรียกว่าโอ้โหไปทั้ง
ครับ
ทีหนึ่งกับบีจี ทีสามกับราชประชาแล้วก็ไปไทยลีกกับ สุพรรณบุรีราชบุรีฮะ
ครับ
กับ สองสาม ปีที่ผ่านไปเนี่ยคุณกลับมาครั้งนี้ สิ่งที่มองตัวเองที่ว่า ฉันเปลี่ยนไปอย่างตรงนี้คือ
ก็สำหรับผมก็คือเรื่องของประสบการณ์ครับ แล้วก็ได้ออกไปเผชิญ
อืม
ข้างนอกที่ที่ที่ไม่ใช่ ที่ที่เราเคยอยู่
ครับ
ก็ได้ไปเรียนรู้ผู้คนไปเรียนรู้การทำงาน ไปเรียนรู้วัฒนธรรมแต่ละทีมว่าเป็นยังไง แล้วก็
อืม
ได้ไปต่อสู้ในสนาม
อืม
แล้วก็ไปเห็น สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มันแปลกใหม่สำหรับเรา ก็ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์นำมา
อืม
พัฒนาตัวเองได้ครับ
แสดงว่าช่วงที่หายไปสามปี ไปอยู่กับทีมอื่นแต่ก็ยังคงติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ CMFC มาโดยตลอด
ใช่ครับ ก็ติดตามตลอดครับ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็เชียร์อยู่ตลอด ก็เหมือนผูกพันไปแล้วครับในในการ
อืมครับ
มาอยู่ที่เชียงใหม่ เพราะว่า เมืองก็น่าอยู่แล้วก็ หลายๆอย่างมันก็โอเคลงตัวดีครับครับ
ในฐานะที่เอ็กซ์คือหนึ่งในขุนพลชุดประวัติศาสตร์เลื่อนชั้น สองพันสิบแปด นะฮะ แน่นอนว่าชุดนั้นกับชุดเนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่แตกต่างกันอยู่แล้วทั้งผู้เล่นโค้ชสภาพแวดล้อม แต่สิ่งหนึ่งที่ที่กัปตันรู้สึกว่า มันทำให้ให้คุณเนี่ยนึกถึงถึงปีนั้นจากทีมชุดเนี้ยที่สัมผัสได้เนี่ยพอจะบอกไหมมันคืออะไรที่มันน่าจะเหมือนกันเนี่ย
ทีม น่าจะเป็นเรื่องของของความ แววตาความการต่อสู้นะครับในสนามใช่ครับ character ที่
character อ่า
ที่ถึงแม้จะโดนนำถึงแม้จะเสมอถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นในสนาม แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งที่ที่เหมือนกันก็คือความ การการต่อสู้
ครับ
แล้วก็หลายๆนัดที่เรา comeback ได้หลายๆนัดที่เราไม่สามารถ
อืม
comeback ได้แต่ในในในนัดนัดนั้นๆได้ได้เห็นถึงถึงแววตาของน้องๆทุกคนที่ยังอยากสู้ยังอยากให้เวลามันเล่นได้มีเวลาเล่นอีก
ครับ อืม คือสู้แบบเสือ
ยังไม่ยอมแพ้ใช่ครับ
อ่าครับผมผลงานเฉพาะในลีกก่อนนะอันดับคะแนนอะไรตอนนี้ซึ่งมันยังพอมีเวลาที่จะปรับจูนกันอยู่เอ๊ะมองตรงนี้ยังไงบ้างกดดันไหมหรือว่าหนักใจไหมกับกับผลงานตอนนี้
ครับ สำหรับส่วนตัวมองว่าไม่ไม่กดดันนะเพราะว่าคะแนนมันก็หนึ่งนัดสองนัดอันดับมันก็เปลี่ยนได้แต่มันก็อยู่ที่ทีมเราเองว่าว่าจะสามารถหาจุดเปลี่ยนในทีมได้หรือเปล่าในตอนนี้เพราะผมมองว่ามันการแข่งขันปีนี้ของของ
อืม ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มันค่อนข้างใกล้เคียงแล้วก็ค่อนข้างแพ้ชนะกันได้ทุกทีมมันอยู่ที่วันนั้นว่าใครจะเด็ดขาดแล้วก็เฉียบคมกว่ากันมากกว่า
อืม ครับ ครับผมทีนี้พูดถึงฟอร์มตัวเองหน่อยกับที่ลงเล่นมาเนี่ยแทบจะครบทุกรายการเลยนะตอนนี้ก็โอ้โหติดอันดับต้นๆของคนที่ลงเล่นเล่นเล่นเยอะเลยนะพอใจฟอร์มของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ถ้าส่วนตัวก็ยังยังยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับผมคิดว่าส่วนตัวน่าจะช่วยทีมได้ได้มากกว่านี้แล้วก็ทำได้ดีกว่านี้ในในบางเกมในบางบางนัดนะครับแล้วก็ส่วนทีมผมมองว่าทีมเราเคยทำได้ดีมากกว่านี้ครับ
อ่าอ่า อ๋อคือสามารถมันดีกว่านี้ได้อีก
ใช่ครับมันดีกว่านี้ได้อีกอยู่ที่ว่าความมั่นใจอยู่ที่ความมั่นใจความเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็ความเชื่อมั่นของกับเพื่อนร่วมทีมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับครับ อืม ครับผมแต่อย่างน้อย บี ดี เอ ก็มีสกอร์ไปแล้ว
เตะเข้าประตูตัวเอง
<laughs> ไม่นับอะไรกันแล้วนะแล้วดันเจอทีมเก่าด้วย
ไม่นับครับไม่นับ ใช่ครับ
ทีนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยโอเคว่ามันยังพอมีเวลาในการปรับจูนนะฮะแล้วก็เอ็กเนี่ยก็ถือว่าได้มีโอกาสได้ได้พูดคุยกับกับโค้ชอยู่บ่อยครั้งนะการทำงานร่วมกับโค้ชจุนครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็โอเคครับผมว่าการทำงานของเขามันเป็นรูปแบบแผนที่ที่เห็นชัดแล้วก็จับต้องได้ใช่ครับว่าต้องการอะไรในในแต่ละเกมในแต่ละเกมมันแตกต่างกันออกไป
อืม ว่าต้องการอะไร ครับ
ครับ
เกมล่าสุดครับเอ็กเราลงเตะในเชียงใหม่ดาร์บี้โอเคก็ถือว่าอาจจะแพ้ไปแต่ว่าน่าจะเป็นดาร์บี้ครั้งแรกในชีวิตของเอ็กเลยแม้จะเคยอยู่เชียงใหม่มาเป็นครั้งปีที่สี่แล้ว
ครับ
<laughs> ได้สัมผัสบรรยากาศโอ้โหแฟนบอลเยอะมากเสียงเชียร์กึกก้องเป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
ก็ตื่นเต้นอยู่นะพี่เห็นเห็นว่าอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่นะหมายถึงว่าตื่นเต้นกับกับแฟนบอลตื่นเต้นกับที่เห็นแฟนบอลมามาเชียร์ในสนามเยอะขนาดนั้นแล้วก็
อืม อืม
เหมือนเอาตรงให้พูดตรงก็คือดีใจครับได้กลับไปเจ็ดร้อยปีนะ
อ่า เหมือนตอนบุรีรัมย์นะเพราะเห็นคุณโพสต์ก่อนเกมโอ้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โหรู้เลยว่าตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่าสนุก
อ่า
มันดี
ครับ
ที่ได้ที่ได้ลงไปเล่นที่เจ็ดร้อยปีด้วยแล้วก็แฟนบอลแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็ไว้รอเจอกันเลขสองไปต้อนรับเขาในบ้านนะ
<laughs> ครับ
สนิทกับใครที่สุดในทีมครับเอกปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเข้าได้กับทุกคนเลย ถ้าเลือกมาสักคนที่คุยบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
พูดเยอะหรือเปล่าเลยทุกคน <laughs> ก็ด้วยด้วยบทบาทด้วยหน้าที่มันก็ทุกคนนะครับสนิทกับทุกคนแล้วก็
อืม
ทั้งสตาฟทั้งทีมงานทุกคนน้องๆคิดแมนอะไรก็นักผู้เล่นทุกคนก็สนิทกันหมดเพราะว่าคุยอยู่ตลอดถามกันอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องการอะไรขาดเหลือยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
ก็คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวเองถึงได้เป็นกัปตันแทบจะทุกทีมที่ไปเล่นเลย ตอนที่คุณอยู่เชียงใหม่เมื่อครั้งก่อนอายุก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็ได้เป็นกัปตันนะไปอยู่ราชประชา
เสียงดัง
ไปอยู่สุพรรณบุรีอยู่ราชบุรี
ไม่ใช่ ครับ
คุณเป็นผู้เล่นใหม่ของทีมเหล่านี้แต่คุณก็ได้เป็นกัปตันทีมอีก
ครับ น่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ
character เลย
character หรือเปล่าก็ก็ไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่า มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ที่เป็นได้ทุกคนก็สามารถเป็นได้ถ้า
ครับครับ อืม
มี อ่าอยากให้ทุกคน มี character พวกนี้อยู่ในทีมเยอะๆมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมด้วยครับ
อืมอืม ครับ
ครับ
เล่นที่สองมาปีนี้เจอกองหน้ามาหลากหลายรูปแบบนะฮะ ใครที่รับมือยากที่สุดตั้งแต่เจอมาเอาเฉพาะฤดูกาลนี้ก่อนนะ
เฉพาะกองหน้าใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าที่เจอแล้วแบบโอ้โห
กองหน้าก็ เปาลิต้าครับ
อ๋อนัดอ่านครศรีเพราะอะไรเพราะเขาเขาเยอะหรือว่าไงรับมือยาก
นครศรีใช่ครับ ไม่ใช่ ก็ดูดูดูเขามีเขาตัวใหญ่ครับเขาตัวใหญ่เขาเร็วเขามีคุณภาพ
อ่า โอ้แต่คุณปะทะเขาทั้งเกมเลยนะวันนั้นโอ้โห
ใช่ครับก็ระบมไปทั้งตัวเหมือนกัน
เลยจำเลยแล้วกันนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วให้เรียกว่าแมตช์หนึ่งล่ะที่ประทับใจแบบโอ้โหแมตช์นี้เลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาฤดูกาลนี้อ่ะ
เอาทุกนัดที่ชนะได้ไหม
<laughs> ให้เรียกว่านัดหนึ่งอ่ะ
อ่าแล้วก็เอาทุกนัดที่ทุกนัดที่แพ้ก็เสียใจหมดเลย
แต่เรื่องเลยอ่ะ
นัดหนึ่งไงเกษตรศาสตร์ครับ
เกมนึง อ๋อที่เรา comeback กลับมา
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสามประตูในช่วงสิบห้านาทีสุดท้าย
ครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ที่ดีสำหรับทีมนะครับในการมี character ที่
อืมอืม
อยากกลับมาชนะแล้วก็ยัง
ครับ
เก้าสิบนาทียังเล่นฟุตบอลก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลได้ได้แบบนี้ครับ
อ่า คือมันต้องแบบนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าถ้าอยากประสบความสำเร็จมันก็ต้องแบบนี้ครับหรือให้มากกว่านี้ด้วย
ใช่ไหมครับผม
ครับ
กลับมาเชียงใหม่รอบนี้ครับเอกแน่นอนว่าสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่อะไรก็คือเคยสัมผัสมาหมดแล้วนะแต่หนนี้
ครับ
มีครอบครัวมาอยู่ด้วยหรือว่าอบอุ่นเลยสี่ชีวิตเลยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
วันหยุดวันเวลาว่างฮะไปไหนมาไหนบ้างเนี่ยไปเที่ยวไหนบ้าง
<laughs> ส่วนมากก็พาพาลูกไปคาเฟ่ไป ให้อาหารสัตว์อะไรเงี้ยครับไปตามที่ที่มีไดโนเสาร์มี
อ๋อ อืม
กระต่ายมีอะไรเงี้ยครับเป็นคาเฟ่ที่มีสัตว์
จากเมื่อก่อนที่ไปกับแฟนแต่คราวนี้กระเตงกันไปสี่ชีวิตเลย
ใช่ครับก็วุ่นวายหน่อย
<laughs> ก็เป็นภาพที่น่ารักไปอีกแบบนะ
ก็บันเทิงหน่อยครับครับก็น่ารักไปอีกแบบ
โอเคครับผู้ชมนี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งผู้เล่นนะฮะที่ผมมั่นใจว่าจะเป็นหนึ่งใน ความทรงจำของแฟนบอลเลยหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าเขาจะ comeback กลับมาช่วยทีมนี่ ก่อนจากไปครับเอ็กฝากถึงแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนาหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับอย่าเพิ่ง หมดศรัทธาแล้วก็อย่าเพิ่ง หมดกำลังใจในการมาเชียร์พวกเราเพราะว่าพวกเราก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนักแล้วก็ มั่นใจว่าเราจะกลับมาอยู่ใน ที่ที่เราสมควรจะอยู่ครับ
นี่ครับผู้ชมก็ติดตามกันต่อไปนะครับกับช่วงเวลาที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับกัปตันคนนี้หมายเลขสามสิบหกจะสวมปลอกแขนพาลูกทีมลงไปต่อสู้แน่นอนผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆความเป็นนักสู้จากผู้ชายคนนี้จะถ่ายทอดไปสู่ลูกทีมในทุกๆเกมอย่างแน่นอนนะฮะกับคนนี้ครับ สุวรรณภัทร์ กิ่งแก้วกัปตัน X นะครับกับ CMFC TV The Tiger Time ลาละครับ